สวัสดีทุกคนค่ะ เอาละวันนี้นะคะก็มาทักทายทุกคนกันเนาะ ไม่ได้เจอเห็นหน้าค่าตากันมานานแล้ว <laughs> นะคะก็ ไม่ค่อยว่างนะคะทุกคนเนาะก็จะเห็นแต่ โชว์มืออาจารย์เนาะ ทีนี้นะคะโอ้โหทำไมหน้าจอมันเนาะหน้าจอมันดับได้ไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นคิดจะสร้างครอบครัวกับคุณหรือไม่ นะคะ มีโอกาสไหมที่เขาจะสร้างความสัมพันธ์นะคะในความรักครั้งนี้ไปถึงขั้นแต่งงานอยู่กินกันนะคะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเป็น random วันนี้อาจารย์แม่จะใช้ไพ่สองสำรับด้วยกันสำรับแรก Oracle Love Is นะคะเป็นชุด Love is True Story ชุดที่2แล้วก็ สำรับที่2เป็นไพ่ยิปซีนะคะก็เดี๋ยวเรา มา random ดูกันสดๆเลยนะคะเฮ้ยหน้าจอเป็นอะไรอะทำไมมันดับอะ ปกติมันจะไม่ดับนะ มาชุดแรกก่อนนะคะมาดูความ สัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้สถานการณ์ในตอนนี้เป็นยังไงกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะคะทุกคนเป็น random เนาะไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของใครนะคะใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์นะ มีแอดมินคอยตอบกลับมีคิวว่างก็คิวว่างเกือบทุกวันนะคะก็สนใจก็ทักกันเข้ามาได้ ไพ่หล่นอีกแล้วอะทุกคน เดี๋ยวอาจารย์ขอเก็บไพ่แป๊บนึงนะ อ่ะ มาต่อค่ะเมื่อกี้ไพ่หล่นอาจารย์เก็บไพ่เสร็จละมาสับไพ่กัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า สถานการณ์ในตอนนี้เป็นยังไงโอ้โหไพ่ใบแรกก็ว้าวมากเลยนะ โอ้โห อุ้ย เดี๋ยวเปิดให้ครบก่อนนะคะ โอ้โหดูใต้สำรับสิโอ้โหทุกคนพลังงานเนื้อคู่เนี่ยจัดเต็มมากเลย2ใบเลยอะ ลูกๆกับเขานะคะเอาตรงๆอะ มีพลังงานความเป็นโซเมทเป็นเนื้อคู่กันสูงมากๆนะคะวิหน้าจอมันจะดับอีกแล้วเป็นไร นะคะ บอกเลยแบบ energy ตอนนี้หึงหวงกันหนักมากแอบส่องแอบมองนะคะแอบสอดส่องดูตามโซเชียลตามช่องทางต่างๆนะคะลูกๆนะ บอกเลยนะคะตอนนี้ลูกๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีปฏิสัมพันธ์กันดีมากนะคะไพ่ connection นะคะการพบปะมีโอกาสและมีเกณฑ์มากๆเลยที่จะได้พบเจอกันในเร็วๆนี้นะคะไม่เกิน ไม่เกิน1เดือนอะ นะคะ อย่างเร็วก็คือภายใน2สัปดาห์เนี่ย อย่างช้าก็ไม่เกิน1เดือนนะคะ จากหน้าไพ่อะนะคะ แล้วก็ลูกๆนะคะ ต่างคนต่างห่วงหาอาทรให้ซึ่งกันและกัน แต่ความรักของลูกๆครั้งนี้เอาตรงนะ มีอุปสรรคอยู่ มันเหมือนมีคนแบบไม่ชอบอะ ไม่อยากให้ลูกๆกับคนรักของลูกๆสมหวัง อาจจะเกิดจาก energy ฝั่งเขาก็ได้ คนของฝั่งเขายุยงปลุกปั่นก็ได้ หรือแบบไม่อยากให้ลูกๆทั้งสองคนคบกัน หรือเป็น energy ของฝั่งลูกๆก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่ฝั่งเขาอะนะ มีพยายาม <coughs> สำลักอีกแล้ว โอ๊ย ตายแล้วอาจารย์แม่ไม่รู้อะไรนักหนา <laughs> กะว่าวันนี้นี่จะมาทักทายสวัสดีลูกๆก็ โอ๊ยนะขออภัย ลูกๆทุกคนด้วยเนาะ อาจจะเป็นนะคะ คนของฝั่งลูกๆก็ได้นะคะ ที่เหมือน มีอะไรที่แบบว่า ไม่อยากให้ลูกๆกับเขาคบหากันหรือว่าสมหวังในความรักครั้งนี้อะนะคะ แต่เป็นหน้าไพ่ที่ดีมากๆ ลูกๆกับเขาอะนะคะ มีบุญสัมพันธ์กัน นะคะ แล้วก็ลูกๆกับเขาเนี่ยชอบทำบุญสุนทานใจบุญ ชอบไปไหว้พระนะคะ ตามสถานที่ต่างๆ คือพูดง่ายๆอะ มีอะไรที่แบบคล้ายคลึงกันมากๆ เคมีตรงกันเนาะ แล้วก็ เอาตรงๆแหละ แต่ว่า ในความสัมพันธ์เนี่ย ต่างฝ่ายก็ต่างแบบสอดส่องอะ ดูพฤติกรรมนะคะ ดูสิเห็นไหม สอดส่องดูพฤติกรรมว่า เอ๊ะ แอบไปมีใครหรือเปล่า นอกใจไหม ทำอะไรบ้าง วันวันหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ย อุ๊ย หน้าจอทำไมเป็นอะไรอะ อาจารย์แม่ไม่เข้าใจเลย ปกติอาจารย์แม่ แรนดอมมาไม่เคยหน้าจอแบบมันจะดับอะ นะคะ ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ อ่ะ ทีนี้เรามาเข้าหัวข้อกันเลยนะคะทุกคนว่า เขาคิดจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกับลูกๆหรือไม่ เดี๋ยวเรามาใช้ไพ่ยิปซีดูกัน นะคะ <laughs> ปกติอาจารย์แม่ก็จะใช้แต่ไพ่ Oracle ของอาจารย์แม่อย่างเดียว แต่ว่า นะ บางทีทำนายดวงอะนะคะ เราก็ต้องปราดเปรื่อง ในไพ่ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ ยิปซี ไพ่ Oracle นะคะ ส่วนใหญ่อาจารย์แม่จะใช้ไพ่ที่ทำขึ้นมาทำนายผู้คน แล้วก็ตรงแม่นนะ ไม่นั้นอาจารย์แม่ไม่อยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะทุกคนนะ แต่นี้นะคะ ไพ่ยิปซีก็แม่นเช่นกันนะคะ ก็ขลังเช่นกัน นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาละ เขาอยากจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกับ คุณหรือไม่กับลูกๆหรือไม่นะคะ <laughs> แอบดูแอบดู มาดูซิ Ace of Cup โอ้โห The Hierophant Three of Cup แน่นอนแหละ หน้าจออาจารย์แม่โมโหกับหน้าจอจริงๆมันจะดับ แน่นอนแล้วนะคะว่าตอนนี้เขากำลังทำงานในความสัมพันธ์ นะคะ พยายามนะคะที่จะทำให้คุณมีความสุขที่สุดเวลาอยู่กับเขา นะคะ คือทำยังไงก็ได้ให้คุณเนี่ยอยู่กับเขาแล้วมีความสุข ในตอนนี้ โอ้โห The Star หน้าจออาจารย์แม่เลยอยากจะ ตบโทรศัพท์มากเลยมันจะดับทุกคน อาจารย์แม่เลยแบบ ไพ่ The Star ขึ้นมาตายแล้วลูกๆคือแบบดวงดาวคือแบบแสงสว่าง คือคนที่เขาแบบ ฝันใฝ่มากๆที่อยากจะอยู่ด้วย ที่อยากจะมีอนาคตนะคะกับลูกๆนะคะ เป็นคนที่พราวเสน่ห์ นะคะไพ่อะไรเนี่ย The Tower นะคะ อ่ะต่ออีก Queen of Pentacles โอ้โห ลูกๆ เดี๋ยวแม่ขอขยาย Tower หน่อยนะ มันคืออะไร หน้าจอมันจะดับอ่ะ ขอขยาย Tower หน่อย Ace of Wands Queen of Swords อ๋อ <laughs> Seven of Swords เข้าใจละที่แม่ขยาย The Tower ลูกๆไป เหมือนแบบ ไปตั้ง deadline ไว้อะ ถ้าคุณไม่มีอนาคตให้ฉัน หรือว่าถ้าคุณไม่ชัดเจนกับฉัน ฉันก็พร้อมจบ พร้อมเลิก ต่างคนต่าง convert ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปใช่หรือไม่ บอกอาจารย์มาสิไหนเม้นมาหน่อย เออ <laughs> ใช่ไหมเนี่ยลูกๆร้ายมากเลยนะ แบบถือดาบเลยอะ Queen of Swords อะ ถือดาบเลยนะ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ อะไรอีกอะ Seven of Swords คือแบบ ฉันนี่แบบ ถ้าคุณแบบ คือถ้าไม่ได้ดั่งใจลูกอะถ้าไม่คิดที่จะมีอนาคตที่ดีให้กับลูกๆ ไม่คิดจะสร้างครอบครัว ไม่คิดจะแต่งงาน ไม่คิดจะจริงจังอะไร คุณก็ไปของคุณเลย ไปตามทางของคุณเลย คือลูกๆตั้งการ์ดนะคะ แล้วก็ deadline ไปเลยว่า เออ ถ้าภายในสิ้นปีนี้ ถ้าภายในปีหน้าปีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณยังทำความมั่นคงหรือสร้างความชัดเจนให้กับฉันไม่ได้ก็เลิกก็จบ เนี่ยลูกๆเป็นแบบนี้แล้วเขาแบบ นะ Seven of Swords กลัวมากเลยตอนนี้ <laughs> เขาคิดจะสร้างนะคะ เขาอยากให้ลูกๆอยู่สุขสบาย แล้วก็ลูกๆเป็นคนที่เพียบพร้อมมากสำหรับเขาเป็นคนที่แบบดูแล้วแบบอุดมสมบูรณ์น่ะ และเป็น The Star นะคะของเขานะ อ่ะ แม่สรุป2ใบเวลาก็จะหมดละ 10 นาทีเอง Four of Pentacles The Chariot เขาจะมาอย่างรวดเร็ว The Empress จารย์แม่จบ The Empress เลยนะคะ ดูใต้สำรับ King of Pentacles Knight of Pentacles แม่สรุปเลยนะคะ ก่อนที่เวลาจะหมดนะ บอกเลยว่าลูกๆเป็น Empress ของเขายังไงเขาก็เลือกลูกๆ จะสร้างอนาคตไปกับลูกๆ และเขาจะมาหาลูกๆ เดินทางมาหาหรือติดต่อมาง้อมาขอคืนดีอย่างรวดเร็วแน่นอนเลยนะคะ ฟันธงยังไงนะคะก็ น้อมรับคำทำนายดีๆกันไปเลยนะคะ ทุกคนนะ แล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ